ทีนี้เรามาถึงเรื่องของ อ่าใคร ผมเคยพูดว่าผมจะพยายามพูดเรื่องธรรมะนะ จะพูดเรื่องคนอื่นให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ นอกจากว่ามัน ปะเข้าจริงๆแล้วก็พูด นะอย่างหมอปลายจริงๆผมจะพูดในวันนี้ แต่ก็เอา ก็เซาๆลงไปบ้างนะ เรื่องธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่ ทำให้คนเนี่ยได้มีความ ความเป็น ความเป็นผู้ที่มี มีความเข้มแข็งทางด้านจิตวิญญาณ คุณงงไหมครับ มีคือถ้าเราสามารถปฏิบัติธรรมได้ เอาแค่ศีลห้าก็พอ เราก็จะได้มีจิต จิตวิญญาณที่อยู่ในกายเรานี่แหละนะ เกิดความเข้มแข็งขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเราได้มี ศีลห้าไว้อย่างครบบริบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นปานา อาทินนา กาเม หรือว่ามุสาหรือว่าสุราระยะมัชฌปมาอะไรเหล่านี้เป็นต้น เรารักษาศีลห้าข้อได้ นะ ขั้นนี้เท่ากับว่าคนได้พาตัวเองพ้นรอด จากความเป็นคนชั่วได้แล้ว นะ ความเป็นคนชั่ว จะไม่อยู่ในหมู่คนที่มีศีลห้า แต่ถ้าหากว่าใครยังทำชั่วอยู่ บุคคลผู้นั้น ก็กำลังสนุกอยู่กับบาป เออทีนี้คนจะสนุกกับบาป หรือว่าคนอยากจะสนุกกับสิ่งที่พ้นบาปไปแล้ว คุณจะเอาอะไร คนจะไปสนุกกับคนที่มีมีศีลห้าบริบูรณ์แล้ว หรือว่าคนยังจะสนุกกับคนที่ยัง ไม่รู้เลยว่าศีลหนึ่งสองสามสี่ห้า มันจะสร้างให้เรามี มีความแข็งแกร่ง มีความเป็นพุทธะรู้ตื่นเบิกบาน ได้ ทำไมจะไม่รู้ตื่นเบิกบานได้ล่ะครับ เพราะว่าคน คนที่ปฏิบัติศีลห้าได้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ ถ้าไปทำงานอะไร แต่ต้องเป็นงานสัมมาอาชีพ ที่สุจริตนะ จะไปทำงานอะไรก็ตาม บุคคลผู้นั้น จะมีแต่ความเจริญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามสถานภาพ ของงาน และของตัวเองที่มีศักยภาพ เพราะฉะนั้นคุณ ถ้าสามารถปฏิบัติศีลห้าได้ครบถูกต้อง คนจะอยู่ในสังคมได้อย่างสง่าผ่าเผย เดินไม่ต้องก้มหน้า ถ้าจะไปวัดไปวา ก็ไม่ต้องไปตอนหัวค่ำหรือกลางคืน เดินเข้าวัดกลางวันได้สบายเลยไม่ต้องอายใครเลย นะ บางคนบอกว่าหน้าตาอย่างนี้ต้องเข้าวัดตอนมืดๆไว้ <laughs> แน่นอนครับถ้าใครที่ปฏิบัติศีลห้าได้ นะ คนคนนั้น มีฐาน มีบาทรองรับ ให้แล้วว่าคนเนี่ยโอกาสที่จะสบาย ในอนาคตได้ อย่างแน่นอน แต่อย่ารีบร้อนนะ ความดีเนี่ยหรือว่ารักษาศีลเนี่ย ไม่ใช่ว่ารักษาปุ๊บได้แล้วก็จะได้รับผลเลยไม่ใช่เราปฏิบัติศีลด้วยความฉันทะด้วยความศรัทธาใช่ไหม เราอย่าปฏิบัติว่าเราอยากรวยอยากได้อยากนู่นอยากนี่อย่าปฏิบัติอย่างนั้น ถ้าเราปฏิบัติศีลเพื่ออยากได้อยากรวยอยากมี มันก็ยังมีความอยากอยู่ไม่ใช่เราไม่เราปฏิบัติศีลด้วยที่เราเป็นคนพุทธน่ะ คือเราปฏิบัติตามหน้าที่ของคนพุทธเท่านั้น เราไม่ต้องไปหวังว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นจะเกิดอะไรจะมีอะไรนั่นมันเป็นเรื่องของที่เราไม่รู้เรื่องเป็นเรื่องของอนาคตแต่หน้าที่ของเราในฐานะเป็นคนพุทธเราต้องปฏิบัติขั้นต้นเลยศีลห้าหรือเบญจศีลให้ได้ เป็นที่ดีที่สุด เหลือนอกนั้น นะ ธรรมะ จะคัดสรรให้คนที่ปฏิบัติศีลห้าได้ อย่างไม่ต้อง ระมัด และระวังอะไร นะไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้หรือไม่ได้ ไม่ต้องไปคิดว่าจะอย่างโน้นหรือจะอย่างนี้หรือจะยังไง อย่าไปสนใจ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ให้สนใจณวันนี้ว่าเราทำศีลห้าสมบูรณ์แล้วหรือยัง เท่านั้นแหละครับ วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ